สวัสดีครับ บ่าวภูไทสาวญ้อครับ บ้านสวนสุวิภานะครับ วันนี้พาอาจารย์นะครับ มาเสริมขาทุเรียนนะครับ พาอาจารย์มาดูการปลูกทุเรียนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาดูเทคนิคนะครับ ในเรื่องของการเสริมขาทุเรียนนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ชมกันเลยครับ อันนี้เป็นเทคนิคในเรื่องของการเสริมขานะครับ ก็เฉือนทุเรียนบ้านนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนบ้าน อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ ที่ปลูกไว้ เอ้า ทำไมเลือดออก
กรรไกร ถือบ่ได้แล้ว มันมีสองเส้น
เอา อ๋อ ครับ วิธีเสริมขา ก็
แปะเบิ่งซะก่อน แล้วก็วัด
อ๋อ ก็เทียบขานะครับ แล้วก็วัด อ๋อ
มือมันจะบายแผลมัน
เรามาดูครับ
อย่าให้มันชนแผล
เทคนิคการเสริมขานะครับ
ต้นมันน้อยก็เลย เนื้อเยื่อมันอันนั้น ติดบ่ติดมันอยู่ในมือเฮานี่ เหื่อในมือนี่ นี่ พยายามเบิ่งเหื่อในมือนี่ แบบนี้มันสิเป็นแบบไอ้ เขาฮ้องว่า บ่ให้มันอันนั้นน่ะนะ บ่ให้มันนั่น หน้านี้มันหน้าฝน เฮาสิไปพันให้มันอันนั้นตายเลยนะ บ่ได้
เติมขาทุเรียน ครับแล้วก็พัน คือใช้สองต้นมาแนบกันนะครับ ปาดเนื้อเยื่อนะครับ เทคนิคการเสริมขาทุเรียน วันนี้พาอาจารย์มาทดสอบนะครับ เปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ก็ท่านใดที่ มีเทคนิคดีๆก็สามารถที่จะนะครับ
นี่เห็นบ่ ถ้าแผลนี่ถ้าเอาพันแบบนี้ มันจะเต็มแบบนี้นี่
อ๋อ
ถ้ามันเต็มแบบนี้มันสิเฮ็ดให้ แผลน่ะเน่าแหม
น้ำเข้า
แม่นยามฝน ก็เลยเวลาเอาพันนะ พันให้มันคือกันกับตามังฮอตนะ
โอเคโอเค
แต่ว่าก็ให้มันแน่น
ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ